เปิดซิงตอนวัย 31 นี้นะคะฉันว่าฉันแก่แล้วแหละ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปิ่น ZJB ในคลิปเปิดซิง หน้าตัวเองนะคะนั่นก็คือการฉีดหน้าครั้งแรกในชีวิตนะคะตอนวัย 31 นี้นะคะคลิปนี้นะคะปิ่นก็จะมาเล่าให้ฟังตั้งแต่ว่าฉีดอะไรฉีดทำไมฉีดตรงไหนทำไมต้องฉีดอันตรายไหม
ฉีดยังไงให้หน้าไม่แข็ง เลือกยังไง ราคาเท่าไหร่ ไปหมอคนไหน
จะมาเป็นเพลงนะ นั่นแหละก็คือจะบอกก่อนว่าถ้าใครที่ตามเพจกันมานานๆก็จะรู้ว่าปิ่นเป็นคนที่ไม่เคยจิ้มอะไรลงบนหน้าเลยเพราะว่า1คือกลัวเข็ม2ก็คือเราค่อนข้าง happy กับหน้าตัวเองจนกระทั่งในวัย 31 นะฮะที่รู้สึกว่าร่องแก้มมันมาชัดมากริ้วรอยมันเริ่มมาชนิดที่ว่าฉันว่าฉันแก่แล้วแหละอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็คงจะใกล้ถึงเวลาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วตอนแรกก็ตั้งใจว่ายังไงฉันก็ไม่ฉีดถ้ามันแก่จนทำงานไม่ได้จนมันไม่สวยก็ให้มันแก่ไปแต่ทีนี้ความคิดแบบนี้มันมาจากการที่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกาย1กลัว2เห็นหลายๆคนที่เขาไปฉีดแล้วหน้าเขาเป็นแบบก้อนๆเป็นหน้าแข็งๆเราก็กลัวว่าเราจะเป็นอย่างนั้นแล้วที่สำคัญก็คือกลัวเสพติดความสวยคือพอสวยแล้วก็กลัวว่าจะไม่สวยไม่ได้แล้วก็จะพยายามทำจนมันแบบว่าผิดธรรมชาติสุดท้ายแล้วก็เลยไปลองทำการบ้านดูก่อนสิ่งที่เรากลัวคือสิ่งที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราอาจจะไม่กลัวอะไรอย่างนี้ปิ่นก็เลยไปทำการบ้านมาว่าปัญหาหน้าของเราคืออะไร1ริ้วรอยร่องแก้มหน้าผาก หางตา หัวคิ้วตรงนี้มีหมดแต่ว่าสิ่งที่ปิ่นเป็นปัญหาจริงๆแล้วก็คือแค่ตรงนี้ร่องแก้มที่มันแบบยุบลงไปด้วยความผอมแล้วก็ความที่เคยดัดฟันมันทำให้เส้นเนี้ยมันชัดมากจริงๆก็ชัดมาตั้งแต่อายุ 18 แล้วมันก็ชัดมากขึ้นด้วยความที่เราแบบผอมลงด้วยสกินแคร์ก็เริ่มที่จะเอาไม่อยู่แล้วจริงๆก็เอาอยู่มาจนถึงอายุประมาณนี้ปิ่นก็ถือว่าโอเคปิ่นก็พอใจแล้วนะแต่ว่าแล้วหลังจากนี้ล่ะจะทำยังไงอ่ะก็เลยเริ่มจากการที่ว่าปรึกษาเพื่อนๆหาข้อมูลด้วยตัวเองหลายๆคลิปดูรีวิวคนที่ศัลยกรรมฉีดหน้ามาแล้วพลาดมันพลาดจากอะไรก็ดูไปแล้วก็มาจบท้ายที่ filler ทีนี้หลายๆคนอาจจะกลัวว่าเอาตรงไหนต้องฉีดอะไรแล้วฉีดทำไมคนอื่นหน้าแข็งอะเริ่มต้นอย่างแรกเลยก็คือ filler เป็นสารเติมเต็มใต้ผิวหนังซึ่งอันนี้เป็นพูดถึง filler แท้นะไม่ใช่ filler ปลอม filler แท้ก็คือ hyaluronic acid ที่เราอาจจะเคยได้ยินในสกินแคร์น้ำตบฮาดะลาโบเอยแล้วก็สกินแคร์หลายๆตัวก็จะมีส่วนผสมของ hyaluronic นั่นก็คือเป็นน้ำใต้ผิวนั่นเองพูดง่ายๆซึ่ง filler ของแท้ที่ปลอดภัยมันก็คือ hyaluronic acid 100% นะฮะแต่ filler ของปลอมฟิลเลอร์กระเป๋าฟิลเลอร์ที่ราคาต่ำกว่า 9,000 ถึง 10,000 บาทที่บอกกันว่าฉีดฟิลเลอร์ราคาถูกนะปิ่นก็ไปถามคุณหมอมาแล้วคุณหมอบอกนั่นคือฟิลเลอร์ที่เป็นซิลิโคนเหลวซึ่งพอเวลาผ่านไปสัก4 ปี 5 ปี 6 ปีมันก็จะเกิดการจับตัวกับเป็นก้อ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 นใต้ผิวหนังทำให้หน้าเป็นแบบปุ่มป่ำปุ่มป่ำอะไรเงี้ยนั่นก็คือ filler ที่ปิ่นรู้จักในตอนแรกแล้วปิ่นก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่ฉีดเพราะฉันกลัว ต่อมานะคะหลังจากที่ทำการบ้านสักระยะหนึ่งก็เลยได้รู้ว่าฟิลเลอร์ที่แท้จริงแล้วที่ว่าเป็นไฮยาเนี่ยมันสามารถสลายได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นสารที่ทำเลียนแบบธรรมชาติประมาณ1ปีถึง1ปีครึ่งก็คือสลายหมดนั่นเองนะคะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอ๋อมันน่ากลัวอะไรขนาดนั้นเพราะเราก็รู้ว่าไฮยาลูรอนิกคืออะไรมันไม่ได้เป็นอันตรายอย่างที่เราคิดในเคสที่เราเห็นในข่าวนั่นก็คือมันเป็นของปลอมที่ฉีดโดยคุณหมอที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือก1ฟิลเลอร์ที่ถูกต้อง 100% เป็นไฮยา 100% ของแท้กับเลือกคุณหมอที่มีประสบการณ์มันก็ปลอดภัยใช่ไหมนั่นแหละมันก็เลยโอเคปิ่นก็เริ่มเปิดใจแล้ว step หนึ่งทีนี้ปิ่นก็ไปทำการบ้านต่อว่าอ้าวแล้วฟิลเลอร์โบท็อกนู่นนี่นั่นมันต่างกันยังไงวันนี้จะพูดแค่ฟิลเลอร์กับโบท็อกปิ่นถามคุณหมอมาฟิลเลอร์มันเป็นอารมณ์เหมือนเรายัดเจลน้ำอะ หรือแบบยัดนุ่นเข้าไปในหมอนมันทำให้มันฟูขึ้นมาอย่างของปิ่นถ้าอย่างเงี้ยมันยุบ คุณหมอเขาก็ฉีดจุ๊บเข้าไปตรงนี้ให้มันแบบฟูขึ้นมาพอมันฟูขึ้นมาพอมันเต็มเหมือนหมอนที่ยับพอยัดนุ่นจนเต็มมันก็จะมีอาการเต่งขึ้นมาพอมันเต่งขึ้นปุ๊บมันก็จะย่นน้อยลงประมาณนี้แต่ในส่วนของโบท็อกมันจะเป็นลักษณะของการทำให้กล้ามเนื้อหยุดทำงานซึ่งบริเวณพวกอะไรที่เราไม่ได้ต้องการให้มันโหนกนูนขึ้นมาอย่างเช่นหน้าผากหางตาอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้เป็นโบท็อกกันแต่สำหรับตัวปิ่นปิ่นไม่อยากให้หน้ามันดีจนเกินไปปิ่นแค่อยากลดริ้วรอยในส่วนที่ปิ่นรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาจริงๆซึ่งก็คือแค่ร่องแก้มเพราะฉะนั้นปิ่นก็เลยไม่ได้ฉีดตรงนี้ไม่ได้ฉีดตรงนี้ไม่ได้ฉีดตรงนี้ไม่ได้ฉีดโบท็อกฉีดแค่ฟิลเลอร์ร่องแก้มอย่างเดียวเพราะยังต้องการให้มันดูแบบธรรมชาติอยู่แล้วก็ไม่รู้สึกว่ารอยเหี่ยวพวกนี้มันทำให้เราสวยน้อยลงมากมายเลยนะก็เลยแบบรู้สึกมันไม่ใช่ปัญหาให้มันมีแบบริ้วรอยแห่งไว้บ้างนิดหน่อยพอกรุบกริบอะไรเงี้ยพอปิ่นศึกษาตรงนี้เสร็จปุ๊บปิ่นก็โอเคทำการหาการบ้านว่าฉันควรจะไปหาหมอไหนดีอะไรยังไงปิ่นก็ปรึกษาเพื่อนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการฉีดนั่นก็คือคุณแพรรี่มันเดอร์แลนด์คุณลักชรีนนะคะแล้วก็คุณซาวติสอะไรเงี้ยในส่วนของลักเนี่ยลักชรีนเนี่ยเขาเป็นคนที่หน้าสวยมากแล้วเขาก็แนะนำมาว่าให้ไปฉีดกับคุณหมอท่านนี้ก็คือคุณหมอพริมที่เลอพริมคลินิกที่รักเขาฉีดอยู่ประจำนะคะบอกคุณหมอพริมคือเก่งแล้วก็ให้ข้อมูลดีปิ่นบอกก่อนนะว่าคลิปเนี้ยที่ปิ่นมาทำเนี่ยคุณหมอไม่ได้ฉีดเพื่อให้ปิ่นมาทำคลิปนะแต่ว่าปิ่นรู้สึกว่าปิ่นเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาร่องแก้มแล้วใครหลายๆคนก็เป็นเหมือนปิ่นแล้วไม่กล้าไปจิ้มไปฉีดไปอะไรเพราะว่าอาจจะกลัวแล้วไม่มีข้อมูลปิ่นก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ดูแล้วก็บอกด้วยว่าปิ่นฉีดที่ไหนนั่นก็คือเลอพริมคลินิกนะคะกับคุณหมอพริมซึ่งคุณหมอก็ค่อนข้างน่ารักแล้วก็ให้ข้อมูลดีเขาก็เข้าใจว่าปิ่นเพิ่งเคยฉีดครั้งแรกแล้วก็มีความกังวลเยอะความดีงามอย่างหนึ่งของคุณหมอท่านนี้ก็คือปิ่นรู้สึกว่าเขาไม่เชียร์แบบอุ้ยต้องทำตรงนั้นอีกนะคะตรงนี้ก็มีปัญหาตรงนี้ก็มีปัญหาเพราะถ้าทำอย่างนั้นนั่นปิ่นจะรู้สึกว่าปิ่นอึดอัดมากเลยแล้วปิ่นก็คงแบบไม่อยากมาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอเข้าใจว่า
Okay.
character ของเราเราต้องการความที่เป็นธรรมชาติให้ดูธรรมชาติให้ดูไม่รู้ว่าทำอะไรมาอะไรเงี้ย จริงๆก็รู้แล้วแหละเพราะปิ่นก็มานั่งพูดอยู่นี่ไงนั่นแหละคุณหมอก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็แค่ตรงนี้นั่นแหละเพราะหน้าปิ่นก็ไม่ได้ว่าต้องยกกระชับหรือไม่ต้องอะไรไม่ได้มีหย่อนคล้อยอะไรมากมายคุณหมอก็เลยโอเคเติมไฮยาให้ตรงนี้กับตรงนี้ประมาณ1หรือ2 ซีซีเนี่ยแหละโดยวิธีเช็คนะคะปิ่นทำการบ้านในเว็บมาแล้วคุณหมอก็บอกอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าเราฉีดฟิลเลอร์ของแท้จริงๆไม่ใช่ซิลิโคนเหลวที่จะมาเป็นตุ่มๆทีหลังนะโดยการที่ว่าที่กล่องอ่ะมันจะต้องมีใบ เอกสารกำกับที่ผ่านการรับรองจากอย.ไทยนะซึ่งอย่างของปิ่นเนี่ยคุณหมอก็คือแกะให้ดูเลยคุณปิ่นคะคุณหมอแกะใบนี้ให้ดูนะจะแกะจากกล่องให้ดูนะว่าเอาออกมาจากกล่องนี้นะโดยตัวที่ปิ่นใช้นะคะจะเป็นของแบรนด์จูบาเดิมซึ่งคุณหมอแนะนำว่าตัวนี้รุ่นนี้ที่คุณหมอให้เป็นตัวที่เหมาะกับการฉีดร่องแก้มโดยเฉพาะนะคะทีนี้มาพูดถึงเรื่องขั้นตอนกันนะคะพอไปถึงปุ๊บคุณหมอดูหน้าต้องฉีดตรงนี้กี่ซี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 นี่นี่นี่นั่นนั่นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ทำการแปะยาชาขั้นตอนคร่าวๆนะแปะยาชาสักพักนึงเขาก็นวดนวดนวดให้หน้าเริ่มชาพอชาสักระดับหนึ่งเขาก็จะฉีดยาชาเพิ่มตามจุดประมาณตรงนี้1 2 3 4ซึ่งถามว่าเจ็บไหมนิดนึงไม่เยอะประมาณอารมณ์เจ็บกว่าฝังเข็มหน่อยนึงซึ่งปิ่นรู้สึกว่าปิ่นชิลมากสำหรับปิ่นนะแล้วก็พอมันชาปุ๊บโอเคก็ฉีดตอนที่ฉีดก็รู้สึกเหมือนฉีดเยลลี่เข้าหน้าความรู้สึกเหมือนมีเยลลี่ดุบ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 วิ่งตุ๊บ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 เข้าไปตรงเนี้ยก็จะเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะ4จุดซึ่งปิ่นก็ค่อนข้างชิลนะไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บอะไรหรือน่ากลัวมากมายอะไรขนาดนั้นเสร็จปุ๊บหลังจากที่ฉีดปุ๊บมันก็จะฟูขึ้นมาเลยทันทีนะก็คือออกมาคือเป็นแบบนี้เลยแทบจะแบบปกติเลยไม่ได้ดูเหมือนผ่านอะไรมาไม่ได้เขียวไม่ได้ช้ำอะไรจะมีหลังจากนั้นถัดมา 2-3 วันที่มีแบบเขียวๆตรงนี้บ้างนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตคือลงรองพื้นนิดเดียวก็คือปิดหมดแล้วนะคะข้อดีของการฉีดฟิลเลอร์ก็คือมันไม่ต้องพักฟื้นไม่ต้องอะไรคือฉีดแล้วก็คือขึ้นมาเลยทีเนี้ยหลังจากที่ฉีดแล้วอ่ะมันจะฟูขึ้นมาประมาณ 60% คุณหมอบอกว่ามันจะทำงานแบบสวย 100% หลังจากที่ผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์นะซึ่งเนี่ยอีก 3-4 วันก็จะครบ 2 สัปดาห์แล้วตอนนี้ก็คือมีแบบบางๆพอเป็นธรรมชาตินะคุณหมอบอกว่าของปิ่นอ่ะมันไม่สามารถหาย 100% ได้เพราะปิ่นอ่ะทิ้งมันไว้นานเกินไปรอยเนี้ยปิ่นมีตั้งแต่อายุ 18 ตอนดัดฟันแล้วก็ทิ้งมันจนมันเป็นริ้วรอยที่แบบถาวรเพราะฉะนั้นมันจะช่วยได้แค่แบบว่าให้มันดีขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้มันหายไปเลยเหมือนผ้าที่เก็บไว้ในตู้และยับอยู่นานๆเอาออกมาต่อให้จะขึงมันให้ตายยังไงมันก็ได้แค่ดีขึ้นแต่ไม่หายไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณหมอแนะนำว่าพวกริ้วรอยอ่ะจัดการมันซะตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นน้อยๆก่อนอ่ะมันจะช่วยชะลอการหน้ายับได้นานออกไปซึ่งปิ่นก็รู้สึกว่ามันก็มีเหตุมีผลตามที่คุณหมอบอกอยู่แต่ว่าตอนนี้ปิ่นก็โอเคนะปิ่นก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะมากแล้วอะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแบบดีขึ้นมากเลยทีนี้ปิ่นจะแนบคลิปช่วงตั้งแต่ก่อนทำนะว่าช่วงที่ปิ่นถ่ายคลิปเมคอัพก่อนหน้านั้นนะให้สังเกตตรงรอยย่นตรงช่วงร่องแก้มดีๆนะแล้วก็สังเกตจากคลิปนี้นะคะว่ามันค่อนข้างต่างกันมากเลยแล้วปิ่นก็ happy มากๆ
Afternoon sun starts to peek through the clouds. We take the back streets to avoid the
คุณหมอบอกเทคนิคนิดนึงหลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะช่วง 2 สัปดาห์ที่ระหว่างให้มันฟูตัวขึ้นเนี่ยให้ทานน้ำเยอะๆวันละ 2 ลิตรมันจะทำให้ฟิลเลอร์นี่ทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็เนียนกับผิวมากขึ้นนะจ๊ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับประสบการณ์การฉีดฟิลเลอร์ครั้งแรกแล้วก็การทำการบ้านของปิ่นหวังว่าเพื่อนๆที่มีปัญหาหน้าแบบเดียวกันแล้วก็สงสัยในเรื่องของฟิลเลอร์นะคะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ยังไงเดี๋ยวปิ่นตอบเพิ่มเติมให้อ้อ เน้นย้ำตรงที่ว่าระวังของปลอมนะคะ เพราะว่าของปลอมคุณหมอบอกเราว่ายังไงราคาถูกกว่า 9,000 บาทนี่ไม่ใช่แน่นอน ของจริงต้นทุนมันมาค่อนข้างสูงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากสวยแต่ว่างบไม่ถึงปิ่นแนะนำนะ เพื่อความสวยระยะยาวนะ อดทนเก็บตังค์เพิ่มอีกหน่อยดีกว่า มันคุ้มกว่ากันอย่าเอาหน้าเราไปเป็นหนูทดลองเสี่ยงกับของที่เราไม่ชัวร์เลยนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่กับเราทั้งชีวิตนะเนาะดีกว่าไปนั่งแก้กันทีหลังนะคะ การที่มีซิลิโคนอยู่ใต้หน้า
Okay.
มันแก้ยากมาก มันต้องแบบขูด มันต้องอะไรมันน่าจะเจ็บนะ เท่าที่คุยกับคุณหมอมาสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอยากจะปรึกษาคุณหมอนะคะสำหรับปิ่นนะคะ คุณหมอพริมที่เลอพริมคลินิกนะคะ ให้ข้อมูลได้ดีมาก นัดก่อนเข้าไปแล้วกัน เพราะว่าคุณหมอก็ค่อนข้างฮอตอยู่ แล้วก็ใดๆก็คือคุณหมอสวยมากสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Think it's sweet, she sometimes winks when she laughs. I like the way she dances barefoot in the grass. Yeah, we get along alright. 'Cause I've been dating me my whole